วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศในกรุงเทพ ค่อนข้างที่จะเย็นมากเลยนะครับ แล้วก็ทำให้กุหลาบออกมาได้สวยมาก สีสวยมากๆเลยนะครับ ต้นนี้ชื่อว่า ฮัทท็อปนะครับผม เป็นกุหลาบที่สวยมาก เป็นกุหลาบแดงที่ ให้ความบ่งบอกถึงว่าความลึกซึ้งนะครับผม หรือว่าความเร่าร้อนเสน่หานะครับ สีแดงเนี่ยสวยจริงๆนะครับผม ต้นนี้ชื่อว่าฮัทท็อปนะครับ บรรยากาศช่วงนี้ทำให้กุหลาบของ ที่ปลูกที่กรุงเทพอะมันสวยมากๆเลย เพื่อนๆที่เข้ามารับชมย้อนหลังนะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศกุหลาบสวยๆให้เพื่อนดูนะครับผมแล้วก็ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศนะครับเย็นๆของกรุงเทพมหานครเดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งต้นนี้เป็นกุหลาบตัดดอกนะครับ ชื่อว่า Dream Come True นะครับนี่ผ่านไปเดี๋ยวดู Dream Come True ก่อน โอ้โหสวยจริงๆ Dream Come True นี่สวยมาก Dream Come True นี่เป็นกุหลาบตัดดอกนะครับแต่ว่าดอกมันเล็กหน่อยแต่ว่าสวยมากเพื่อนๆ เป็นกุหลาบที่แบบ ทรงสวยอ่ะเป็นกุหลาบตัดดอกที่ทรงสวยมากเลยครับต้นนี้ชื่อว่า Dream Come True นะครับอากาศเย็นๆเนี่ยน้องกุหลาบเนี่ยสวยทุกต้น สวยแบบสวยตะโกนอ่ะแล้วก็เนี่ยสวยทุกต้นใบเบยสวย สวยโคโค่โลโค่ก็สวยนะครับ โคโค่โลโค่ก็สวยโอ้ยต้นนี้ยิ่งสวย สวยสุดๆเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นไมโรสไมโรสก็ออกดอกออกตูมเยอะแล้ว ออกค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ สวยมากๆแบบอากาศก็เย็นเหมาะมากกับการปลูกกุหลาบ อันนี้ Double Delight โอ้โห Double Delight นี่ก็งดงามเหลือเกินเสียงอาจจะไม่ได้ยินเท่าไหร่นะครับผมช่วงนี้มันหนาว นี่เดี๋ยวพาไปดูโอ้โหต้นนี้มองมาไม่ใช่ต้นนี้ฟาโกนาด ฟาโกนาดก็สวยกำลังบานโอ้ยต้นนี้ยิ่งสวยเลย นี่ Lady Heirloom Lady Heirloom นะครับเป็นซาลาเปาเลยนะครับผม สวยมากกับอากาศเย็นๆในกรุงเทพ โอ้ปีนี้เย็นจริงปีนี้ดอกกุหลาบสวยมากๆเลยสวยทุกต้นเลยอะผมว่ามันเย็นมาก แล้วก็ทำให้แบบ ตูมออกมาแบบได้สวยมากเลยอะเพื่อนๆที่ เลี้ยงกุหลาบในกรุงเทพอะช่วงนี้กุหลาบสวยทุกพื้นที่เลยนะครับผม ต้นนี้สวยมาก สวยมาก สวยสุดๆ โอ้เห็นไหมบรรยากาศลมหนาวเย็นๆแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูอีก โอ้โห Our Lady Our Lady of the Guadalupe สวยมาก ดอกมาเต็มละโอ้โหดอกมาละ โอ้โห สวยจริงๆ Our Lady of the Guadalupe อันนี้โรบินนะครับโรบินโรบินกับบรรยากาศกรุงเทพหนาวๆแบบนี้นะ กุหลาบสวยสุดๆเลย โอ้อันนี้ Victoria's Secret นี่ครับผม สวยไหมเอ่ย Lady Heirloom Lady Heirloom นี่แบบว่าเลี้ยงง่ายนะเลี้ยงง่ายแล้วก็มีความสวยนะ ช่วงนี้เย็นมาก ตอนเช้าเนี่ยกรุงเทพจะเย็นมากกุหลาบก็เลยสวย เห็นไหมครับผม ทักทายนะครับ ทักทายเพื่อนที่เข้ามานะครับผม ผมพามาชมบรรยากาศสวนกุหลาบที่บ้านผมนะครับวันนี้ที่กรุงเทพมหานครนะ ช่วงนี้อากาศเย็นมากแล้วก็กุหลาบออกดอกสวยมาก แล้วก็ดอกใหญ่มากนะดอกเป็นซาลาเปาเลยนะเพื่อนๆ ดอกแบบ ดอกแบบกลมแบบเป็นซาลาเปาแบบด้วยใจเลยอะเนี่ย กลมบล็อกเลยอะกลมบล็อกเท่ามือเลย แล้วสวยมากแล้วหอม เนี่ยโอ้โห เนี่ยนะครับ กรุงเทพ นี่ ปลูกอยู่กรุงเทพนะครับผมปลูกได้ขนาดนี้เก่งมาก อันนี้คิมดาบูนะกำลังจะแทงดอกละ แทงยอดมาเต็ม สวยมาก แอนนาก็กำลังเริ่มบานแล้ว แอนนาโซฟิกนะครับผมเสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับแอนนาโซฟิกนี่ก็โอ้โหนี่สวยมาก ใหญ่มากๆเลย ทักทายนะครับทักทายกันได้นะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูมาโซระ มาโซระรอบนี้นะครับสวยจริงสวยแบบตะโกนเลยแบบโอ้โหดูมาโซระ กลมมากกลมแบบ กลมแบบกลมได้โล่เลยมาโซระ สวยจริงๆมาโซระนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกตอนอาจจะเวียนหัว เนี่ยโอ้โหมาโซระนี่แบบ สวยสุดๆสวยและกลมด้วยนะครับเนี่ยใหญ่มาก ดอกแบบว่าโอ้โหงานตา ดอกใหญ่มากเนี่ยดอกเท่ามือเลย สวยจริงแล้วก็หอมด้วยนะครับหอมมาก แล้วก็กำลังติดตูมมาเต็มเลย อันนี้ก็ มูแรงเดลากาเลสมูแรงเดลากาเลสนะครับ โอ้สวยๆครับมูแรงเดลากาเลส มูแรงเดลากาเลสโอ้โห นี่น้องโอ๊บของเรา น้องโอ๊บ โอ๊บหรือว่าอูเบะนะครับโอ๊บ โอ้ยดูต้นนู้นดิต้นนู้นอะไรครับผมเนี่ยเข้ามาดูต้นนี้ อ๋อ ต้นนี้ก็ให้ดอกสวยนะครับผมคอนสแตนนะครับผมคอนสแตนก็สวยมาก ช่วงนี้อากาศมันเย็นกุหลาบเลยค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็อันนู้นอันนี้ กำลังติดตูมนะครับผมอับราฮัมดาร์บี้ อันนี้ก็เป็น อันนี้กุหลาบพวกนี้จะไอ้ต้นนี้จะให้กลีบค่อนข้างที่จะน้อยนะ ต้นนี้ชื่อว่าไวแดงนะครับผมแต่ว่าสวยกำลังแทงยอดออกมาใหม่ แล้วก็อันนี้รูทรอยัลก็กำลังติด ดอก สวยมาก โอ้โหต้นนี้สวยต้นนี้ก็สวย นี่ ต้นนี้สวยมากโกรฟเมเตอร์นะครับโกรฟเมเตอร์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะ แล้วก็เนี่ยโกรฟเมเตอร์นี่ดอกสวยนะครับผม โกรฟเมสเตอร์นี่ดอกสวยสวยจริงๆ สวยแบบสวยตะโกน สวยมากอันนี้ชวนอันนี้ ต้นนี้มันดอกมันไม่ค่อยจะแบบว่ามันเหมือนเป็นดาวกระจายอ่ะ ต้นนี้ชื่อว่าชารัวนะชารัวก็ติดตูมมาเต็มเลย โอ้โหสวยแอนนาก็สวยเห็นไหมครับสวยมากเลยสวยแบบ ช่วงนี้กุหลาบทุกบ้านอ่ะมันจะสวยเพราะว่าเป็นอากาศที่เย็นนะ สวยสุดๆสวยมาก อยากอวดวันนี้ช่วงนี้อยากอวดมาโซระสวยเพื่อนๆเอามาโซระไปเลี้ยงนะใครที่เป็นมือใหม่อ่ะมันจะเลี้ยงง่ายมากอันนี้วิตาเลียนซีเคร็ต วิตาเลียนซีเคร็ตก็ออกดอกเยอะ เดี๋ยวพาไปดู พาไปดูต้นผมมีไม่กี่ต้นหรอกผมมีอยู่แค่10ต้นเอง แต่ว่าผมดูแลได้ค่อนข้างที่จะ ทั่วถึงอะแล้วก็สมบูรณ์ โอ้โหสวยไหมครับเพื่อนๆ สวยสุดๆเลยต้นนี้สีแดงให้ดอกเยอะมาก สวยมากกับบรรยากาศกรุงเทพนะครับผมอากาศหนาวๆแบบเนี้ยทำให้กุหลาบออกมาได้สวยแล้วก็ผมก็เลี้ยงใบแบบว่า ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์พอใบมันสมบูรณ์มันจะทำให้กุหลาบเราออกดอกได้สวยนะเพื่อนออกดอกได้สวยทุกต้นเลยนะถ้าเกิด กุหลาบเราสมบูรณ์เมื่อไหร่อ่ะแบบเนี้ยมันจะสวย เห็นไหม งดงามมากสวยมาก นี่เมโลสเดี๋ยวพาไปดูนี่ มงมาดดิมงมาดก็เริ่มติดดอกแล้วนะครับผมเริ่มแย้มแล้วมงมาดก็สวยมากนะมงมาด โอ้โหมงมาด มงมาดชอบมงมาด ก้านนี้แบบ สวย โอ้โหมงมาดก้านยาวมากเนี่ยมงมาด มงมาดกรุงเทพนะครับเลี้ยงยากมาก ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ สวยสุดๆสวยแบบสวยตะโกนอ่ะสวยแบบ เช้านี้ทักทายกันนะครับนี่มงมาดสวยไหมมงมาด มงมาดโอ้โห ฮาโลนะ ก่อนจะรดน้ำเดี๋ยวพามาชมก่อนนี่มงหมากรอบนี้ตัดดอกนะเพื่อนๆไอ้มงหมากรอบนี้เป็นการตัดแต่งนะครับผมทำให้ก้านเขาค่อนข้างที่จะยาวดอกเขาจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่แต่ก็มาเยอะอยู่ มาอยู่ประมาณ เกือบ 30 กว่าดอกได้ที่ผมนับนะ แล้วก็สวยมากมงหมานี่ ค่อนข้างที่จะเลี้ยงให้เขียวนะมันจะเลี้ยงยากหน่อยนะ แต่เราก็เลี้ยงได้อยู่เพราะว่าเพื่อนๆที่ต้องการ ดอกมงหมากนะที่ดอกที่สมบูรณ์นะเพื่อนๆพยายามบำรุงเขาเยอะๆนะครับ สวยสุดๆมงหมากยาวมาก ทักทายกันได้นะครับผมทักทายกันได้นะครับใครเข้ามาดูย้อนหลังนะครับเดี๋ยววันนี้มาอวดเฉยๆวันนี้มาอวดเฉยๆสวยสุดๆกุหลาบกรุงเทพช่วงนี้กุหลาบสวย นี่ต้นนี้ก็สวย ต้นนี้ให้ดอกสวยนะไฮบริดที ไฮบริดทีสวยมากแต่ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรนะแต่ว่ากิ่ง สวยแล้วก็ค่อนข้างที่จะดอกใหญ่ดอกประมาณเท่าฝ่ามือครับผม เดี๋ยวถ้าบานแล้วจะสวยมากเดี๋ยวบานแล้วเดี๋ยวถ่ายลงให้ดูนะ โอ้ยสวยจริงๆหนาวมากครับผมช่วงนี้หนาวมากกรุงเทพ มาชมกัน บรรยากาศสวยๆกับยามเช้ากรุงเทพนะครับผม ที่นี่เป็นกรุงเทพชานเมืองแล้วนะครับเพื่อนๆมันก็เลยทำให้อากาศค่อนข้างที่จะ เย็นอยู่นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์นะต้นนี้เป็นโคโค่โลโค่นะสามารถที่จะเด็ดหัวดอกได้นะครับผมเนี่ย ต้นนี้เป็นโลโค่โลโค่โคโค่โลโค่นะสามารถที่จะเด็ดหัวดอกได้เพราะว่าเป็นกุหลาบที่ ยิ่งเด็ดหัวดอกก็ยิ่งทำให้เขาแตกได้ขึ้นเยอะมากเลยนะครับเนี่ยสามารถเด็ดหัวดอกได้เลยนะต้นนี้ไม่ต้องตัดแต่งก็ได้นะครับเพียงเราแค่เราเด็ดหัวดอกโคโค่โลโค่อ่ะเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ เขาจะแตกยอดแตกตาขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะ พยายามเด็ด สวยมากสวยแบบตะโกน นี่หอม สวัสดีครับ สวยสุดๆสวยแบบตะโกน สวยหอมมากแบบหอมสุดๆเลย เห็นไหม โอ้ยหนาวพูดผิดพูดถูก หอมมากๆเลยนะครับผมโคโลโค Dream Come True ให้ดูอีกรอบหนึ่ง Dream Come True นี่ก็สวยนะครับ Dream Come True นี่แบบ สวยมากใครที่ว่าต้องการกุหลาบตัดดอกแล้วก็เลี้ยงง่ายๆนะครับต้นนี้อีกต้นหนึ่งที่อยากแนะนำครับผมชื่อว่า Dream Come True นะครับผมเป็นกุหลาบตัดดอก ที่ให้ สีเหลืองปลายกลีบสีส้มแล้วก็มีความสวยมากสำหรับใครที่ อยากได้กุหลาบตัดดอกเอาไปเลี้ยงนะก้านเขาจะยาวแล้วก็เขาจะให้ดอกสวยนะต้นนี้ก็ติดดอกมาอยู่หลายดอกอยู่ ต้นนี้ดอกมันหลายดอกอยู่ ก็ลองเอาไปเลี้ยงกันดูนะครับผม Dream Come True นะครับ Dream Come True นะครับ Dream Come True ต้นนี้ก็ไวน์แดงกำลังมาอันนี้ไวน์แดงมันจะตายแล้วแต่ว่าเลี้ยงกลับมาใหม่มันก็ค่อนข้างจะโอเคหน่อย อาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับผมมันเย็น ช่วงกรุงเทพที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นกรุงเทพที่เป็นชานเมืองแล้วมันค่อนข้างที่อากาศจะดีนะครับผมแล้วก็ต้นนึงก็เป็น ต้นนึงก็เป็น โรแมนติกตูตูโรแมนติกตูตูเนี่ยอันเนี้ยต้นเนี้ยจะทิ้งแล้วนะแต่ว่า ไว้ตรงเนี้ยมันไงมันก็ไม่ตายขนาดผมไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะต้นเนี้ยมันขึ้นมาแบบว่าขึ้นมาเก่งมากแหละโรแมนติกตูตูอ่ะแล้วให้ดอกสวยนะ ต้นเนี้ยเลี้ยงง่ายนะง่ายสึกง่ายแล้วก็ฝากเทวดาเลี้ยงได้นะครับโรแมนติกตูตูแต่ว่ากิ่งก้านเขาจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เขาจะเป็นกิ่งก้านที่แบบว่าแผ่แล้วก็ใบบางๆแต่ว่าดอกสวยมาก ดอกสวยโรแมนติกตูตู ไมโรสนี่ก็สวย พยายามเลี้ยงใบให้เยอะที่สุดนะครับผมเลี้ยงใบให้ติดต้นเยอะที่สุดมันก็จะทำให้ดอกกุหลาบเราออกสวยเนาะ ถ้าเกิดเราเลี้ยงใบเยอะเนี่ยกุหลาบเราจะสวย ผมสังเกตดีผมจะเลี้ยงใบอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเพื่อให้กุหลาบเราอ่ะ มีความสมบูรณ์แล้วก็มีความสวยงาม เนี่ยเห็นไหม อันนี้ชื่อว่าชองคเนเดเรเล ชองคเนนี่ก็สวย ชองคเนนี่ก็ ใบเต็มเลยนะครับผมเนี่ยเลี้ยงใบได้อย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆเลี้ยงใบได้อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้กุหลาบมีความสมบูรณ์นะครับผม พยายามพ่นเชื้อรานะครับให้ทุกๆ1อาทิตย์น่ะพ่นทุกๆ1อาทิตย์เลยอ่ะเชื้อราจะทำให้กุหลาบเราไม่เป็นเชื้อรานะครับผมแล้วก็ป้องกันการเกิดไดแม็กไดได้ด้วยนะถ้าเกิดเราพ่นเชื้อราบ่อยๆแล้วก็ป้องกันพวกเพลี้ยไฟลายแดงอ่ะให้ได้เพลี้ยไฟลายแดงอ่ะก็คุมไว้ประมาณสัก ทุกอาทิตย์เลยอ่ะมันจะทำให้กุหลาบเรามีความสวยงามเลยเซนเต่า เซนเต่ากำลังบานรอบานเลยเซนเต่าก็ติดตูมเต็มเลยเซนเต่า เซนเต่ายี่เหอก็เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ให้ดอกใหญ่ในพื้นราบนะต้นนี้จำไว้นะครับผมชื่อเซนเต่ายี่เหอ เลี้ยงง่ายมันก็ให้ดอกสวย ให้ดอกใหญ่ด้วยนะครับผม เอาเออร์เลดี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่ผมจะนำเสนอตลอดเลยเอาเออร์เลดี้เนี่ยสวยแล้วก็เขาเลี้ยงง่ายนะเขาเลี้ยงง่ายแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะไม่ได้หอมแรงมากแต่ว่าสวยเนี่ย ดอกมาเต็มเลยตูมมาเต็มเลย เอาเออร์เลดี้นี่ต้นเนี้ยตูม โอ้โหหลายสิบดอกอะเกือบร้อยครับผม เนี่ยเอาเออร์เลดี้ต้นเนี้ยสวยมาก สวยมาก เลี้ยงแบบว่า ง่ายอะแล้วก็เหมาะกับ มือใหม่มากๆเลยที่ใครที่อยากได้ดอกดกๆนะแล้วก็ดอกมีออกดอกรอบดอกไวนะ Our Lady ก็ตอบโจทย์นะครับผมอยู่ในกระถาง15 นิ้วนะ เห็นนะในกระถาง15 นิ้วเซนเต่า Our Lady Our Lady เนี่ยจะเป็นไม้ทรงพุ่มนะครับผมไม่ใช่เป็นไม้เลื้อยนะเป็นไม้ทรงพุ่มแล้วก็มีดอกขนาดเล็ก ดอกขนาดเล็กถึงกลางนะครับผม เขาก็จะให้ดอกที่ค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็ดอกจะดกมากนี่ถ้าบานเต็มต้นนี่มันจะสวยมาก มันจะสวยแบบสวยสุดๆเลยอะสวยแบบ สวยแบบ สวยตะโกนอะ อันนี้ก็ โรบินโอ้โหโรบินเนี่ยร่วงง่าย2 วันก็ร่วงแล้วโรบินอ่ะโรบินอ่ะออกดอกบ่อยแต่ว่าไม่ค่อยทนนะ2 วันก็ร่วงแล้วแล้วก็ดอกก็ค่อนข้างที่จะ สวย แต่ว่าที่เป็นนางเอกเลยอะต้นเนี้ยยกให้เลยนะ Lady Heirloom อ่ะให้ดูหลายรอบแล้ว Lady Heirloom แบบใหญ่มากแบบ ใหญ่มากแล้วก็ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์มากเนี่ยผมดูมือผมดิ เอาเออร์เนี่ยนะใหญ่เท่าซาลาเปาเลยอะ Our Lady อะเหมือนลูกซาลาเปากลมๆ Our Lady นะถ้าให้เป็นกุหลาบสามัญประจำบ้านนะก็อยากให้เป็นนะครับผมเพราะว่า ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะเลี้ยงในพื้นราบเนี่ยสวยแล้วก็ดอกใหญ่ เนี่ยดอกใหญ่หน้าหนาวหน้าหนาวเนี่ยยิ่งสวยเลย เนี่ยแล้วก็เลี้ยงเราสมบูรณ์สมบูรณ์นะเขาจะสวยมากเนี่ยนะให้ดอกเต็มเลยเห็นไหม เนี่ยเอาเด้อเอาเออเลยดิ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเออเลดี้ โทษที Lady Heirloom ครับผม Lady Heirloom ไม่ใช่ Our Lady พูดผิด Lady Heirloom ครับ Lady Heirloom เนี่ยแบบว่า เลี้ยงง่ายนะแล้วก็ถ้าเป็นกุหลาบสามัญประจำบ้านได้เนี่ยอยากให้เป็นเลยนะครับผมแต่ว่ากลิ่นเขาจะอ่อนๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในพวก บนดอยอ่ะกลิ่นเขาจะหอมมากเอาไอ Lady Heirloom อ่ะกลิ่นเขาจะหอมอยู่บนดอยอ่ะ แต่ว่าอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยก็หอมนะแต่ว่าไม่ได้หอมแบบแรงนะหอมแบบอ่อนๆ แต่ว่าให้ดอกใหญ่ในพื้นราบแล้วก็เป็นต้นที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยที่แบบเลี้ยง ง่ายมากๆอ่ะสำหรับคนที่อยู่พื้นราบอ่ะ แนะนำต้นนี้เลยนะครับผมเอา รูมนะต้นนี้อยู่ผมเลี้ยงมาประมาณอยู่3 ปีละ2 ปี3 ปีประมาณนั้น2 ปีกว่าๆแล้วก็ดอกใหญ่ให้ดอกเก่งให้ดอกทุกปีให้ดอกตลอด ให้ดอกตลอด เนี่ยให้ดอกตลอด สวยบางทีมาทีนะตอน รอบก่อนว่ามาแบบครึบเลยแต่รอบนี้มาไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์เพราะว่าถึงจะมาไม่เยอะนะแต่ว่าดอกค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์มากแล้วก็ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ทุกทีมาไม่ได้กลมอย่างนี้นะครับผมแต่ว่ารอบนี้กลมมาก กลมบ้องเลยเพราะว่าอากาศมันหนาว เนี่ยแอนนาก็ใหญ่แอนนาเป็นต้นเดียวที่เลี้ยงแล้วสายพันธุ์ใหญ่นะครับผม เลี้ยงแล้วสายพันธุ์ใหญ่นะครับเป็นดอกที่เลี้ยงแล้วบอกว่าค่อนข้างที่จะให้ดอกใหญ่นั่นไหมติดตูมเต็มเลยแอนนาโซฟีฟิกเนี่ยฟอร์มอยู่แค่นี้แหละ ฟอร์มอยู่แค่นี้ได้ฟอร์มแค่นี้ถือว่าโอเคแล้วก็เก่งแล้วเพราะว่าแอนนาเขาจะทำฟอร์มยากนะแต่ว่าข้อดีเขาคือเขาก็แตกดอกค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมค่อนข้างที่จะให้ดอกใหญ่แล้วก็แตกดอกเร็วนะแต่ว่า เขาจะกิ่งก้านเขาจะไม่แผ่เท่าไหร่เขาจะอยู่ประมาณเนี้ยอยู่ประมาณทรงเขาประมาณแค่นี้ครับผมแต่ว่าเขาให้ดอกเยอะแล้วก็แอนนาเขาจะให้ดอกเดี่ยวแล้วก็เป็น ดอกพวงด้วยนะครับผมเขาจะให้ทั้งดอกเดี่ยวแล้วก็ดอกพวง ต้นนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับผมกุหลาบที่ผมปลูกอยู่อ่ะส่วนมากอาจจะเป็นกุหลาบที่ผมคัดมาแล้วนะสำหรับการที่จะมาอยู่ในพื้นราบแล้วสวยอะครับผมเป็นกุหลาบที่แบบผมเลือกสายพันธุ์มาแล้วว่าเนี่ยสายพันธุ์เนี้ยอยู่ในพื้นราบแล้วเลี้ยงง่ายเพราะว่าผมก็ลองทดลองเลี้ยงมาสายพันธุ์ หลายสายพันธุ์แล้วนะครับผมต้นไหนที่เป็นเลี้ยงยากผมก็ไม่เอาไว้เนี่ยต้นนี้คือ Victorian Secret ก็เป็นกุหลาบตัดดอกอีกตัวหนึ่งนะที่เลี้ยงง่ายนะครับผม Victorian Secret เนี่ยก็เป็นกุหลาบตัดดอกที่เลี้ยงง่ายในพื้นราบนะแล้วก็ให้ดอกค่อนข้างที่จะสวยด้วย นะครับผมแล้วก็กลิ่นหอมนะครับแต่ต้นที่เลี้ยงง่ายสุดๆเลยเนี่ยต้นนี้ มาโซล่าที่ให้ดูบ่อยๆมาโซล่าเนี่ยเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็เหมาะมากสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีแสงแดดนะมาโซล่าเนี่ยเลี้ยงง่ายแล้วก็ออกดอกเก่งแต่ว่าข้อเสียของมาโซล่าเขาจะค่อนข้างที่จะเป็น เพลี้ยไฟได้ง่ายนะครับผมเพลี้ยไฟเขาจะชอบเห็นไหมรอบนี้มาโซล่าใหญ่มาก มาโซล่าตูมแล้วก็แน่นกลมเลยนะเพื่อนกลมมาก กลมแบบกลมเป็นบ้องเลยนะแล้วก็สวย สวยดอกเป็นหลายชั้นอัดกลีบเลยอันนี้คือความสมบูรณ์ของกุหลาบนะครับ ถ้าได้ขนาดนี้เรียกว่าความสมบูรณ์นะเพราะว่าถ้าพื้นราบอ่ะเราจะไม่ค่อยดอก ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ส่วนมากก็จะได้ดอกเล็กๆแล้วก็ไม่ค่อยกลมแต่ว่าครั้งนี้มันเย็นครั้งนี้โชคดีที่ว่าประเทศไทยอ่ะในกรุงเทพอ่ะอากาศอ่ะเย็นอย่างต่อเนื่องนะครับผมเย็นมาเกือบ เป็นเดือนแล้วนะตอนเช้าอ่ะจะเย็นมากเลยทำให้กุหลาบอ่ะเขาชอบแล้วเขาสบายตัวมันก็ทำให้เขาสวยนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็เป็น double เรียกว่าWS 2000 นะครับหรือว่าวิลเลียมเชคสเปียร์ 2000 วิลเลียมเชคสเปียร์ 2000 นี่ก็ สวยนะครับแล้วก็เลี้ยงง่ายมากต้นนี้ก็อยู่กับผมมานานแล้ว ให้ดอกเก่ง ให้ดอกเก่งแต่ว่าไม่ค่อยสู้แดดเท่าไหร่ ให้ดอกสมบูรณ์ นะครับ ให้ดอกสมบูรณ์ ให้ดอกสวย แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่อยากแนะนำมากๆเลยก็คือต้นนี้ ต้นนี้ สวยนะครับผมต้นนี้ เลี้ยงในที่ร่มอ่ะเลี้ยงได้ค่อนข้างที่จะสวยนะถ้าเกิดไปอยู่ในแสงแดดอ่ะเขาไม่ค่อยสวยต้นนี้ชื่อว่ารูทรอยัลนะครับผมแดดลำไรแดดประมาณเช้าเนี่ยรูทรอยัลเนี่ยจะสวยแล้วก็ดอกใหญ่แล้วก็หอมหอมมากนี่อันนี้กำลังจะแย้มบานละมันนี้มาได้หลายตูมต้นนี้เพิ่งปล่อยดอกนะครับผมเพราะว่าเขาเจอเพี้ยไฟลงไปเยอะ ก็เลยทำฟอร์มก่อนตอนนี้ผมต้องทำฟอร์มเลี้ยงใหม่ก่อน ทำฟอร์มให้เขาแตกต่างไปได้เยอะๆอย่างเงี้ย เขาก็จะสวยแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยรูทรอยัลอ่ะ ใครที่เป็นมือใหม่ก็รูทรอยัลรูทรอเยลนะครับผมจริงเขาสะกดว่ารูทรอเยลนะรูทรอเยลก็ เป็นกุหลาบที่ เลี้ยงง่ายนะครับเหมาะกับมือใหม่เราไปหากันดูแต่ต้นนี้เลี้ยงง่ายสุดๆเลยต้น มูแรงเดลากาเลสเนี่ยโอ้โหสวยสุดๆแล้วก็สวยแบบตะโกนอะ มูแรงเดลากาเลสอะนู่นอะ ใหญ่มาก นะ สวยแล้วก็ใหญ่อยากจะดึงออกมาให้ดูมากเลยแต่ว่าไม่ได้เอาเก้าอี้มา สวยมูแรงเดลากาเลสเนี่ยเลี้ยงลงดินปลูกแบบทำซุ้มนะ มันจะงามมากอันนี้กำลังจะทำซุ้มโค้งมาหากัน มูแรงเดลากาเลสน้องโอ๊บนี่ยังไม่ได้มีไม่ได้ทำราวมาต่ายเลย โอ๊บนี่ก็สวยนะครับ โอ๊บนี่ก็สวยแต่ว่ารอบนี้ ดอกยังมามันกำลังติดอยู่กำลังติดตุ้มอยู่ กำลังติดตุ้มอยู่โอ๊บอะน้องโอ๊บอะมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งมันจะบานไม่ค่อย ไม่ค่อยมันไม่ค่อยสุดคือมันจะไส้แตกมันจะมีข้อเสียแต่ว่าเขาให้ดอกสวยนะแต่ถ้าเกิดเลี้ยงดีๆสมบูรณ์อ่ะเดี๋ยวเขาก็จะให้ รอบดอกที่ค่อนข้างที่จะสวยแต่ว่าสังเกตนะรอยหลังๆนะรอยตรงนู้นอาจจะโดนเพี้ยไฟแต่ผมปล่อยไว้นะพอเพี้ยไฟมันหมดไปแล้วอ่ะเรากำจัดไปได้แล้วอ่ะรอบใหม่อ่ะเพี้ยไฟก็จะหายนะ เนี่ยพยายามกำจัดเชื้อไฟให้ได้เพี้ยไฟมันมีเป็นของคู่กันของคนที่เลี้ยงกุหลาบอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยผมเลี้ยงใบให้เขียวสมบูรณ์การเลี้ยงใบให้เขียวสมบูรณ์แบบนี้ในพื้นที่แสงแดดน้อยนะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากนะสำหรับจะให้กุหลาบบานได้ขนาดนี้นะครับผมบานได้กันออกได้สวยอะเพราะว่าผมใช้สารที่ผมบอกทุกครั้งอะไวทอนเจแอนอะเดี๋ยวมีคลิปที่ผมแนะนำไปกำลังตัดอยู่อะผมจะบอกนะครับผมว่าใช้แบบไหนผสมยังไงอะไรเงี้ยใครที่เป็น ติดตามผมมาเพิ่งมาเข้ามาติดตามผมมาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีในการที่จะเลี้ยงยังไงในพื้นราบแล้วก็บ้านใครที่แดดเปลี่ยนทิศนะครับผมสามารถที่จะเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวคลิปยาวกำลังตัดอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะลง YouTube ประมาณวันเสาร์นี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆติดตามกันได้นะครับอันนี้ผมมาไลฟ์สดให้ดูก่อนใครที่มีพื้นที่แสงแดดน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะสามารถที่จะเอาวิธีที่ผมใช้อยู่ไปทำได้นะครับผมเป็นการใช้ไวทอนแจนนะครับผสมกันกับทรายทะเลนิกสเปรย์อะไรเงี้ยแล้วก็มีการ แนะนำเคล็ดลับในการที่ทำให้กุหลาบออกมาได้สมบูรณ์แบบนี้ลองติดตามกันดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องลาไปแล้วนะเพื่อนพาดู กุหลาบเย็นๆช่วงอากาศเย็นๆอากาศหนาวๆของกรุงเทพนานๆทีนะเราจะได้อากาศแบบนี้นะครับผมถ้าอากาศแบบนี้ตลอดไปนั้นรับรองได้ใครที่ปลูก กุหลาบบนพื้นราบหรือใครที่ปลูกกุหลาบอยู่ในกรุงเทพหรือว่าในเมืองใหญ่ๆต่างๆอ่ะ ถ้าเกิดอากาศเย็นแบบนี้นะ สวยตลอดแต่ว่าปีนี้โชคดีแต่ว่าปีหน้าปีต่อไปเราจะเจอแบบนี้เปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวพอหน้าร้อนเนี่ยโอ้โห หน้าร้อนนี่งานหนักเลยนะครับเพราะว่ากุหลาบนี่เครียดกุหลาบไม่ค่อยสวยหน้าร้อนอ่ะ อันนี้ฟาโกนาผม สวยแบบสวยแบบสวยตะโกน หอมมากฟาโกนาเนี่ยไปดูคลิปที่ผมทำคลิปแรกๆกับฟาโกนาอ่ะสวยจริงๆต้นเนี้ยเป็นต้นฟาโกนาแต่ว่าช่วงเนี้ยเขายังออกไม่เยอะเท่าไหร่ ครับผมเขากำลัง ติดยอดติดตาออกมาเนี่ย ฟาโกนาเนี่ยก็เลี้ยงง่ายแล้วก็สวยนะครับ สวย เดี๋ยวผมต้อง ลากันไปก่อนนะครับผมยังไงก็พามาชมบรรยากาศตอนเช้านะกับพื้นที่ที่ เป็น กรุงเทพชานเมืองแล้วนะครับผมแต่ว่าข้อดีคือเขา มีอากาศที่ดีนะแถวนี้แล้วก็อากาศเย็นแล้วก็ทำให้กุหลาบ ออกดอกมาสวยมากเลยออกดอกได้แบบสวยออกดอกได้ตะโกนอ่ะ สวยสุดๆนะครับผม สวยมากสวยจริง สวยสุดๆเนี่ยโคโค่โลโก้ก็สวย ดีมคัมทูนี่แบบ แบบได้ใจอ่ะสีแบบ สีได้ใจ สีได้ใจมากไปเลี้ยงกันนะครับผมไปเลยนะครับเดี๋ยวก็ ใครที่เป็นมือใหม่นะดีมคัมทูนะครับผมเป็นกุหลาบตัดดอกนะครับที่เลี้ยงในพื้นราบอ่ะให้ดอกสวยนะครับผมเป็นกุหลาบตัดดอกอ่ะไม่กี่ต้นนะครับที่เลี้ยงในพื้นราบแล้วได้ดอกสวยนะครับผมก็หนึ่งในนั้นก็คือดีมคัมทูนะครับผมสวยมากสวยสุดๆนะครับเดี๋ยวผมจะลาไปด้วยกับเจ้ามองมาดนะครับผมมองมาดต้นเนี้ยสวย เนี่ยออกดอกมองมาดต้นนี้ก็มีความ สมบูรณ์มากต้นนี้ครับ เห็นไหมครับผม มองมาดก็เป็นอะไรที่เหมาะสำหรับ เพื่อนๆที่อยากปลูกกุหลาบนะครับผม ที่เป็นมือใหม่อ่ะอันนี้มันอยู่กึ่งระหว่างยากกับง่ายนะถ้าเลี้ยงเป็นเนี่ยมันจะ ทำให้มีความสมบูรณ์นะถ้าเกิดเลี้ยงเป็นมันจะสมบูรณ์แต่ถ้าเลี้ยงไม่เป็นอ่ะดอกใบมันจะเหลืองนะครับผมพยายามบำรุงเขาให้ดีนะมองหมาดข้อเสียคือเขาจะใบเหลืองอ่ะเป็นใบเหลืองอ่ะร่วงทั้งต้นเลยนะอันนี้ข้อเสียเขาจะไวต่อความชื้นแต่ถ้าเกิดเราบำรุงดีๆเนี่ยเขาจะหายนะครับผม เขาจะเขียวกลับมาได้แต่ก่อนผมก็เป็นใบเหลืองแต่ผมก็เอากลับขึ้นมาใหม่เห็นไหมพอผมบำรุงเขาดีๆมองหมาดเขาก็กลับขึ้นมาใหม่ได้แต่ก่อนนะต้นนี้นะเหลืองทั้งต้นเลยนะผมตอนนั้นนะเขาให้ผมเด็ดหัวดอกเขาปุ๊บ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 เขาจะดอกมาเป็นร้อยเลยนะแล้วก็คราวนี้อยู่ไปนานๆอ่ะพอช่วงหน้าฝนอ่ะเขาจะใบเหลืองใบร่วงผมต้องเอาเข้าบ้านนะครับผมต้นนี้จะอยู่ ฝนไม่ได้นะต้องเอาเข้าบ้านแต่รอบนี้เป็นรอบการตัดแต่งเพราะว่า ที่ผมตัดแต่งว่าผมต้องการให้กิ่งก้านเขายาวขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยต้องตัดแต่งพอตัดแต่งเขาก็จะก้านยาวนะ ก้านยาวเขาก็จะได้ความสมบูรณ์เนี่ย เราทั้งเด็ดหัวดอกไปด้วยแล้วก็รอบต่อไปเราก็ตัดแต่งได้เด็ดหัวดอกไปสัก 4-5 รอบแล้วก็ต่อไปเราก็มาตัดแต่งพอตัดแต่งมันก็จะยาวมงหมานี่เป็นกุหลาบตัดดอกของค่าย VIP Rose นะครับผมมงหมานี่เป็นกุหลาบตัดดอกนะแต่ว่าพอมาเมืองไทยอ่ะเราเลี้ยงด้วยการเด็ดหัวดอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาก็ให้เป็นพุ่มใหญ่สวย แบบเต็มดกเลยแต่ว่ารอบนี้คือมังหมาที่ถูกต้องก็คือว่าเขาจะให้ก้านยาวแล้วก็ให้เป็นกุหลาบตัดดอกนะครับผม สวยมากๆแล้วก็กลิ่นหอมด้วยเพื่อนๆก็ลองเอาไปเลี้ยงดูนะ แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยว ใครที่มีคำถามอะไรนะครับที่เข้ามาติดตามช่องผมทีหลังอ่ะอยากมาฝาก คำถามหรือว่าอยากได้ความรู้อะไรไปอยากได้คำแนะนำที่ผมเลี้ยงกุหลาบยังไงได้สมบูรณ์อะไรเงี้ยเพื่อนๆสามารถที่จะมาคอมเมนต์ในคลิปต่างๆได้นะครับแล้วก็มาสอบถามกันได้เดี๋ยวผมจะลาไปก่อนนะผมจะไปรดน้ำต้นไม้ละรดน้ำกุหลาบแล้วเพราะว่ามันสายละผมลาไปก่อนกับเจ้า Lady Heirloom นะครับผม Lady Heirloom เป็นกุหลาบที่เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เอาไปหาเลี้ยงกันนะครับผมสวยมากๆสวยแบบสวยแบบสวยแบบสวยตะโกนอ่ะบอกเลย สวยมากๆเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับผมกับเจ้าน้องซาลาเปาตัวนี้นะครับผม Lady Heirloom นะครับเป็นกุหลาบที่สวยแล้วก็เขาชาวสวนเขาเรียกว่าน้องซาลาเปานะครับผมหรือว่าน้อง Lady Heirloom นั่นเองนะครับเดี๋ยวลากันไปกับต้นนี้แล้วก็เดี๋ยวใครที่ติดตามคลิปนะครับผมที่ผมจะลงอยู่ รอประมาณวันเสาร์นะครับเดี๋ยวได้รับชมคลิปเอาล่าสุดที่ผมทำอยู่นะครับแล้วก็ยังไงก็ขอฝากช่อง S Love Channel ด้วยนะครับผมฝากช่อง S Love Channel ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมลากันไปก่อนกับเจ้าน้องซาลาเปา Lady Heirloom นะครับสวัสดีนะครับผม